คุณเซ็งจื้อ อาตมามาเยี่ยมคุณ มีผู้ส่งข่าวไปว่าคุณกำลังเจ็บ นอนอยู่ ในโรงพยาบาลที่นี่ กำลังมี ความเจ็บ ความป่วยไข้ อาตมาจึงมาเยี่ยมคุณ เพื่อถือโอกาส พูดจา อะไรบ้างสักเล็กน้อย ในฐานะ ที่เราเป็นคน ชอบพอ รักใคร่กัน หรือยิ่งกว่านั้นก็ว่าเป็นเพื่อน มนุษย์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน จึงมาเยี่ยม ในที่นี้มีของฝากหน่อยนึง คือคำพูด ที่จะพูดให้ฟังต่อไป คนเขามีปัญหากันเรื่องความเจ็บความไข้แต่ความตาย แต่อาตมาเห็นว่ามันเป็นเรื่องหลอกๆทั้งนั้น ให้ความเจ็บเป็นเรื่องหลอกๆความตายเป็นเรื่องหลอกๆเพราะว่ามันไม่มีความเจ็บมันไม่มีความตาย พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัส ไว้เป็นสอง ขยัก เมื่อท่านตรัสในภาษาคนท่านก็ตรัสว่าเรามีความ แก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้เรามีความเจ็บเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ถ้าฟังเพียงเท่านี้เพียงตอนเดียวเท่านี้จะรู้สึกว่าหมดหวังหมดหวัง เราทำอะไรไม่ได้เราต้องปล่อยให้มันแก่เจ็บตายไปตามที่มันจะเป็น แต่ในทางหนึ่ง พระองค์ได้ตรัสไว้ตอนหนึ่งว่า ธรรมะที่เป็นที่สิ้นสุดแห่งความเกิดแก่เจ็บตายเป็นอมตะนั้นมีอยู่คือพระนิพพาน นี่เป็นความจริงที่สุด จริงตรงที่ว่ามันไม่มีคนมันไม่มีอัตตามันไม่มีตัวตน มันมีแต่ความเปลี่ยนแปลงไปแห่งสังขาร ที่มีการปรุงแต่ง ไม่มีคนแล้วใครมันจะแก่จะเจ็บจะตาย เรื่องนี้จริงกว่า ที่พูดว่ามีความแก่ความเจ็บความตายนั่นเป็นเรื่องพูดสมมติ ตามความรู้สึกของคนทั่วไป แม้จะเป็นคนไม่ได้รับการศึกษาอย่างไร มันก็พูดได้อย่างนั้นว่ามีความแก่ความเจ็บความตาย พระพุทธเจ้าพูดผสมโรง กับคนโง่เหล่านั้นทีหนึ่งก่อน แล้วก็ได้มาตรัส ในตอนของพระองค์เองว่า ไม่มีอัตตาไม่มีตัวตน ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล มีแต่กระแสแห่งความเปลี่ยนแปลงของสังขาร จิต รู้ความจริงข้อนี้แล้วก็ไม่มีตัวตน ไม่มีความรู้สึกว่ามีตัวเราหรือของเรา สำหรับจะ แก่จะเจ็บจะตาย คุณเซงจือเป็นคำสมมติ สำหรับสังขารกลุ่มหนึ่งแล้วก็สมมติ ต่อไปว่ามันนอนเจ็บอยู่ที่นี่ ถ้าคุณ อย่ามีตัวตนเช่นนั้นมีแต่ดวงจิต ที่เข้าถึงธรรมะคือคำสั่งสอนของพระองค์ นั้นแล้วคำว่าคุณเซงจือก็จะหายไป แล้วดูให้ลึกเข้าไป ผู้เจ็บหรือผู้ที่จะเจ็บจะตายก็จะหายไป เหลืออยู่แต่ความเปลี่ยนแปลงปรุงแต่ง ของสังขารไปตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้น เนี่ยความเจ็บก็หายไปความตายก็หายไปคุณเซงจือก็หายไป เหลือแต่กระแสแห่งความเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆตามธรรมชาติเท่านั้น ขอให้เข้าถึงจุดนี้ แล้วก็จะ ไม่มี ความแก่เจ็บตายอีกต่อไปมีแต่ การเปลี่ยนแปลงของสังขารสมมติเรียกว่าความแก่ความเจ็บความตายนี่มันน่าหัวเราะสักเท่าไหร่ มันน่าหัวเราะตรงที่ว่าถ้ามายึดติดที่สมมติเป็นความแก่เจ็บตายมันก็มีแก่เจ็บตายและเป็นทุกข์ ถ้ามองเห็นความจริงทะลุไปถึงมีแต่ความปรุงแต่งแห่งสังขารแล้วมันก็ไม่มีความแก่เจ็บตายเราก็ไม่มีความทุกข์ นี่เรียกว่าพระธรรมมันสูงสุด เป็นโอสถสำหรับจะขจัดความแก่ความเจ็บความตายหรือปัญหาต่างๆทุกอย่างที่มันเรียกว่าความทุกข์ ขอให้เราทุกคนได้มีธรรมะนี้ สำหรับขจัด ปัญหาอันเกี่ยวกับความเกิดแก่เจ็บตายออกไปเสียให้หมดสิ้น ให้กินยาคือธรรมะนี่แล้วจะหาย จากความทุกข์คือความเจ็บมีแต่ความเปลี่ยนแปลงของร่างกายก็ให้มันเปลี่ยนไปเถอะให้มันเปลี่ยนไปตามที่มันต้องการจะเปลี่ยนไปในรูปไหนก็เปลี่ยนไป ไม่มีตัวเราสำหรับเข้าไปผูกพันกันอยู่กับความเปลี่ยนแปลงนั้น จึงไม่มีตัวเราที่จะเป็นผู้เกิดผู้แก่ผู้เจ็บผู้ตาย ความจริงมันมีอยู่อย่างนี้ ถ้าใครเข้าถึงความจริงก็หลุดพ้นจากความทุกข์ ทั้งปวงได้ ขอให้มองดูให้เห็นว่าไอ้ร่างกาย นี่มันเป็นอย่างนี้เองจะเป็นร่างกายของใครมันก็เป็นอย่างนี้เองมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้ จงมองดูให้ เห็นความที่มันเป็นอย่างนี้เอง มันเป็นเช่นนี้เองมันเช่นนี้เองมันเช่นนี้เองมันเช่นนี้เอง ให้เห็นชัดยิ่งขึ้นไปทุกทีว่ามันเช่นนี้เอง แล้วคุณก็จะหายเจ็บ คือไม่มีตัวตนสำหรับจะเจ็บ เรื่องมันก็จะสิ้นสุดของความทุกข์ สมมติว่ามันต้องตายมันก็ไม่ใช่เราตายไม่ใช่ ใครตายมันเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงของสิ่งทั้งหลายตามธรรมชาติ มันความดับตามธรรมชาติ เราไม่มี ตัวตนที่จะเป็นเจ้าของความดับนั่นและเอามาเป็นความตายของเรา มันมีแต่ ความเป็นเช่นนั้นเอง ขอให้มันก้องอยู่ในหู ก้องอยู่ในจิตใจว่ามันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นไปเถิดเชิญเถิด มันมีแต่ความเป็นเช่นนั้นเอง ความเป็นเช่นนั้นเองนั้นเรียกโดยบาลีว่าตถาตา หรือตถาตาก็ได้แปลว่าเป็นเช่นนั้นเอง ตถาตาแปลว่าเป็นเช่นนั้นเองนี่แหละคือหัวใจของพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนามีคำสั่งสอนที่สรุปเป็นหัวใจได้ว่าตถาตาคือความเป็นอย่างนั้นเอง เรื่องไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตาก็คือเรื่องที่บอกว่ามันเป็นอย่างนั้นเอง เรื่องปฏิจจสมุปบาทอันละเอียดยืดยาวก็ล้วนแต่บอกว่ามันเป็นเช่นนั้นเองเรื่องอริยสัจสี่ก็ล้วนแต่บอกว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง พระพุทธเจ้าท่านตรัสเรียกเรื่องเหล่านี้ทุกเรื่องว่าเรื่องตถาตา หรือตถา ใช้อยู่สองคำ แต่ก็แปลว่าเป็นเช่นนั้นเอง เหมือนกันหมด ผู้ใดเห็นความเป็นเช่นนั้นเอง ก็เรียกว่าเห็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นปฏิจจสมุปบาทผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา เราจงเห็นหัวใจของธรรมคือความเป็นเช่นนั้นเอง ปรุงแต่งกันเช่นนั้นเองถ้าเรียกเป็นบาลี ก็เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทมันมีแต่กระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท คือความเป็นเช่นนั้นเอง ไม่มีตัวมีตนมีสัตว์บุคคลชื่อนั้นชื่อนี้เป็นเจ้าของนั่นเป็นเจ้าของนี่ นี่แหละคือความเห็น พระพุทธเจ้าและมีพระพุทธเจ้าอยู่ในตน เพราะความเป็นเช่นนั้นเองมันมีอยู่ในสังขารร่างกายนี้ เราเห็นความเป็นเช่นนั้นเองนี่ก็คือจิตมันเห็นพระพุทธเจ้า มันมีพระพุทธเจ้าอยู่ในจิตนั้นเท่านั้นก็อยู่เหนือ ความเกิดแก่เจ็บตาย เราเห็นความเป็นเช่นนั้นเองอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาเจ็บไข้ มันก็จะไม่มีความทุกข์ จะสามารถ กำจัดความทุกข์ให้ สิ้นไปไม่รู้สึกเพราะจิตมันไปรู้จักรู้สึกอยู่แต่ความเป็นเช่นนั้นเอง คนจีนเขาเอาคำตถตานี้ไปแปลว่ายู่สียู่สี ยู่สีก็คือตถตาแปลว่าเช่นนั้นเองเช่นนั้นเอง คุณจะชอบคำว่าตถตาหรือจะชอบคำว่ายู่สีมันก็ได้ทั้งนั้น ให้มันเป็นไทยไทยว่าเช่นนั้นเองโว้ยเช่นนั้นเองโว้ยเช่นนั้นเองโว้ย มันก็ไม่มีปัญหาอะไรที่จะเหลืออยู่ ผู้ใดเห็นยู่สี ผู้นั้นก็เป็นยู่ไล คือตถาคต ตถาคตคือผู้เห็นยู่สี เราเห็นตถตาก็คือ ผู้ที่เห็นความจริงเป็นตถาคตองค์ใดองค์หนึ่งเข้าถึงซึ่งความจริงคือตถา เห็นแล้วก็หมดเรื่อง ที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย สลัดตัวตนออกไปเสียเถิดสลัดความเป็นบุคคลออกไปเสียเถิดสลัดสมมติว่าเราชื่อนั้นชื่อนี้มีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ออกไปเสียเถิด ในจิตให้มีเหลืออยู่แต่ความแจ่มแจ้ง เห็นชัดเจนตามที่เป็นจริงว่ามันเป็นอย่างนี้เอง มันเหลือแต่ความเป็นอย่างนี้เองซึ่งเป็นความจริงสูงสุด ของสิ่งทั้งปวงตลอดสากลจักรวาล เข้าถึงความจริงอย่างนี้แล้วก็เรียกว่า อยู่เหนือ ปัญหาเหนือโลกเหนือความตายเหนืออะไรทุกอย่าง เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะเข้าถึงให้ได้ ถ้าเข้าถึงเวลาอื่นไม่ได้ก็ขอให้เข้าถึงเวลาที่จิตมันจะดับใหม่ก็ยังมีประโยชน์สูงสุดอยู่นั่นเอง มาเยี่ยมคุณ ไม่มีอะไรมาฝาก นอกจาก ของประเสริฐ ของพระพุทธเจ้า คือคำว่าตถตา เช่นนั้นเองเช่นนั้นเองเช่นนั้นเองไม่มีอะไรนอกไปจากความเป็นเช่นนั้นเอง ขอให้ จิต ที่เห็นเช่นนั้นเองนี้อยู่เหนือปัญหาเหนือความทุกข์โดยประการทั้งปวงเถิด ก็จะไม่เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนา ของฝาก คนเจ็บ ก็มีเพียงเท่านี้ ขอให้ได้รับประโยชน์จากของฝากนี้ถึงที่สุด ด้วยเถิด